มาค่ะแฟนพันธุ์เทยวันนี้นะคะมาพิสูจน์ความเป็นแฟนพันธุ์แท้ของกระเทยนะคะกระเทยมันก็ต้องอะไรแม่
ชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์ เดี๋ยวจะให้เปิดแล้วก็ทายว่าเสียงที่คุณได้ยินนี้เป็นเพลงอะไรจากโรงเรียนอะไร
อ่
โอ้โห
ถ่ายไวที่สุด
า
เออรอดูว่าใครจะเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์เทยชิงช้าสวรรค์เอ
อ่
เออ
อเป็นเหรอ
า ปิดตานะคะทุกคน
เหมือนไอเคอร์เลยอ่ะ
โรงเรียนแรก
ราชการที่เมืองบางกอก
เฮ้ย
น้องรออ้ายเน้อ
เฮ้ย
ยกมือได้นะ
แล้วอ้ายจะฟั่งปิ๊กมาหาน้อง
เอ้ย
เสร็จราชก๋านแล้ว อ้ายขะใจ๋ปิ๊กมาหาน้องนะเจ้า
โรงเรียนอะไรอ่ะยุพราช
อยู่พารา
ไม่ใช่
สันกำแพง กำแพง
แต่ก็ไม่ถูก
สาวสันกำแพง
ไม่ใช่ค่ะ
อะไรอ่ะพี่เต๋ามึงหายากนะเนี่ย
คือปิ๊กมหาน้องมันก็มีสองโรงเรียนนี่แหละภาคเหนือดังๆ
สองห้าห้าแปด
โอ้โห
โห
ตอบถูกนะสันกำแพงนะ
น้องจะกะเติงหาอ้ายนะเจ้า
อะไรอ่ะ
สาวสันกำสาวสันกำแพงสันกำ
น้องคิดถึง
นี่มีเรื่องนะ
คิดถึงพี่หน่อย ไม่ใช่นะเป็นผู้ชาย
คิดน้องคิดถึงไม่มี
ถูกต้องค่ะน้องคิดถึงพี่พูดมาแล้ว
ชื่อเพลงเหรอ
เออ
พี่เต่าโรงเรียนนี้ยาก
น้องคิดถึงพี่
น้องคิดถึงพี่
เพลงมันเก่า
เพลง
สันกำแพง
ว่
มันก็อ๋อ
สัน
ะ
เพลงดังๆ
กำแพ
อ่ะอีโนตได้หนึ่งคะแนน
งสันกำแพงหนึ่งคะแนนทุกคนปิดตา อ่ายศหนึ่งปิดตาต่อ
เอาอีดอกได้ได้แบบกูร้องเพลงอ่ะ
เออแต่กูก็ทายสันกำแพงถูกเพราะอีโนตนะ
เอออาถูกเนี่ยแต่อีโรมันทายเพลง
มึงเปิดตาปะเนี่ย
งั้นอีโนตได้สองกูได้หนึ่ง
เออ
อ้าวอย่างงี้ถ้าถ้าถ้าทายทั้งสองอย่างถูกได้สองแต้มทายอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้กูได้เพราะว่าสันกำแพงพร้อมกันเราอะเรายุพราชพร้อมกันด้วยเมื่อกี้
ได้ ใช่
เออยุพราชเก่งอีดอก
อ่า
อ่าใช้ต้องทำโทษเหรอ
แป๊บหนึ่ง
ก่อนซ้ายลงพิวพัดปีดังวาว
เออ
อ้าว
อัมพวันวิทยาลัย
ไม่อะไร ไม่ต้องพูดชื่อค่ะ
ปิ๊กอัมพวัน
เพชรบุษบาเสียงเทียน
ลอง
ลมปลิว
มันเกินไปแล้วก็เธออะแค่เป็นโนอันแรกก็รู้แล้วว่า
โอ้
บุษบา
บุษบา
ต่อไปเลยต่อไป
สวยค่าอ่อนล้า วันไหว
ต่อไปนะต่อไปนะ
ตำนาน
มา
ตอนนี้
โอ้ยตบมือ
<laughs> ส่งไปทุกโรงเรียน
อัมพวันอีกอะแหละ ชาลักชาชลา
ไม่ใช่
โอ้ยแล้วบอกว่าเดี๋ยวนะขอฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ภาคกลาง
ดวงจันทร์ไม่มี
โรงเรียน
พระปฐม
ไม่ใช่
ดวงจันทร์ไม่มี
ตรงใจไม่มีถูก
โอ้ยคุยต้น
ไม่ใช่ไว้ต้น
ดวงจันทร์ไม่มี
แต่นกร้อง
ถูก
แต่กูได้ชื่อเพลงกูจำชื่อเพลงได้
คิวไทยโรงเรียน
สองแล้วกูอะ
เอฟิได้หนึ่งอีโนได้หนึ่ง
อีฟิวอีฟิวอ่าได้คนละหนึ่งได้คนละหนึ่งเป็นคะแนนเท่าไหร่นับ
เป็นสองสองสาม
กูว่าเท่าไหร่หรอ
นะ
สองแล้ว
ไฟหนอช่าง
สองสามโอเคเพลงต่อไปยัง
เออ
เมื่อยามรัก
อ่ะไป อ่ะปิดตา
เออมันต้องอย่างนี้มันต้องแบบแมสแมส
เกินดนตรีขึ้นมาปุ๊บรู้เลยเกินไป
เออ พอเฉลยแล้วเราก็เปิดเมสเมามอย
เออเออ โรงเรียนใหม่แล้วเหรอ โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยยากอ่ะ
เพลงอะไรวะ
เอาได้ไหมเนี่ย อ่ะ stop กันได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้า
ไม่ได้
ไม่
ไม่รู้เพราะ
ไม่ได้
ได้
ต่อนะต่อนะ
ยาก
ทุกโรงเรียนขึ้นมาแบบนี้เหมือนกันหมด
ต่อนะต่อนะต่อนะ
เทไปเลย
โอ้โห
โอ้โหยิ่งยากเลยเนี่ย
อีเต่าโรงเรียนดังปะเนี่ย
นานไปแล้วว่า
กูรู้จักชื่อโรงเรียนไหม
รู้จัก
อะไรอ่ะ
<laughs> มองนาใจแห้ง
เอาใจ
น่าจะอ่าเพลงอะไรนะชื่ออะไรนะธรรมชาติโหด
อ่าทำงานถูกต้องโรงเรียน
ทุ่งเสลี่ยม
ไม่ใช่
พระปฐมวิทยาลัย
ไม่ใช่
ห้วยต้อน
ไม่ใช่
อะไรวะ
พระปฐม
เมืองคง
ไม่ใช่
พระปฐม
ไม่ใช่ ไม่มีใครตอบแต่หันไปดูไอ้อีแบ็คได้หนึ่งคะแนน ถ้ายอมเปิดเลยแล้วหันไปดู
ธรรมชาติโหด เพลงอะไรวะ
จะครึ่งเพลงแล้วแม่
เสียงนักร้องคุ้นๆมากเลยอ่ะ
ห้า
มึงมึงกูทายไม่
แต่
สี่
ได้อ่ะ
สาม สองหนึ่งเปิดหน้าหันหน้าไป
โรงเรียนอะไรอ่ะ
โรงเรียนอะไรวะ
โอ้เรียนล่าสุดนี่
เอ้า
เต่า
ไอ้เหี้ย
ล่าสุดนี่ไม่เอาอย่างนี้ที่กูจำชื่อโรงเรียนไม่ได้อ่ะ
ปีล่าสุด อ่าเดี๋ยว
กูว่าอยู่ทำไมเสียงนักร้องมันคุ้นๆจังวะ
อ้าปิดตากี่อาอีแบ็ค
อ่า
อันนี้โรงเรียนอะไรอ่ะ
ได้หนึ่งไปเท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่
จะได้สี่นี่สองนี่สอง
สองสองสี่เอา
พี่น้องเอ๋ยเสียงหมอลำยังบ่สิ้น คนอีสานบ่เคยห่าง
บัวใหญ่
ไม่ใช่
เอกลักษณ์คาลำแพงไหว
บึงกาฬ
ไม่ใช่เพราะมึงพูดกันบ่อยมากอันเนี้ย
คามือเฮา ศิลปะคือหากคำวัฒนธรรมคือหากยัง
เตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า
ห่วยตอนยังอยู่ใดจันลงไหว
ไม่ใช่
หวย
ดอก
ห้วยต้อน
ตอน
ไว้ต้นถูกต้องเพลงอะไรเพลงอะไร
เพลงอะไรอ่ะ
ละห่วยตอนอ่อน
โอ้ยตอนเลย
มาเมื่อนี
เพลงอะไรวะ
อีกาปิ้งไก่
้ มีของดีดอกหลายอย่าง
ไม่ใช่
บางหมอลำสร้างซื้อดัง
ทุ่งลุยลาย
หมอลำด้วยอ่ะ
หมอลำ
เออ ทุ่งลุยลาย
ยังรอ
ถูกต้อง
เออ
เอา
อ่า
เฮ้ยโน้ตมาแล้วว่ะ
อ่าไว้ต้อยคิดถึงทุ่งลุยลาย
อื
เออเพลงนี้เพลงนี้
ม
โอ้
อ่าไปไปไปหลับตาหลับตา
ไปเบาเสียงหน่อยเตา
ยนี่นา นับช่วงเวลา
เพลงต่อไปนะ
เอออีเต่าเอาโรงเรียนดัง แม่สาวเสือดาว
อะไร
นางเสือดาว
นางเสือดาว
อะไรไม่ใช่ไม่ใช่
จ่านกร้อง
เทพมิตร
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ได้คุณทศ
ไม่ใช่แดงมุนทศ
บัวใหญ่
อภวาน
มัธยมประชัน
อภวันถูกแต่ไม่ใช่นางเสือสาวไม่ใช่นางเสือดาว
ทารัก
อ่ะถูกต้อง
เออใช่ที่มันเป็นเสือเออที่มันเป็นเสือตะกุยกันเออ
เออ
เออว่ะเออเพลงตำนานเพลงตำนาน
ใช่เลยเออชุดนี้ใช่จริง
เออ เออเออเออ
มาแล้วเขามาแล้วยายโน้ต
เอาเต้นเลย
ไป
อุ้ยโน้ตเจ็ดแล้วนะเมื่อกี้ห้าแล้วก็เป็นเจ็ด
เออเท่าไหร่เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สาม
อ่าเจ็ดสี่สามนะ อ่า ต่อต่อไปนะคะต่อไปนะคะ
โอ้โหยากยะหมอลำยะ อีสานยะ
เอ
อีสานอีสานโรงเรียนทางอีสาน
อ
อีสาน
ปาติโท
บัวใหญ่อ่าโอ้โหบางกอก
โอ้ประกอบ
ถูกต้องโอ้โหบางกอกถูกอย่าเพิ่งนะไม่ใช่บัวใหญ่
โอ้โห เอาไม่ใช่บัวใหญ่เหรอ
แล้วไปเที่ยวไหนคุณทศ
ถูกต้อง
น้องนัท
ดอกจำกันได้ไงวะ
อ่าเท่าไหร่
ปาติโทอ่ะชัดมาก
เท่าไหร่อันเนี้ยห้า
เออกูได้ห้าโน้ตเป็นเก้า
อีโนตเท่าไหร่ เก้าห้าอีฟิวสาม
สาม
เออ
ปาติโทษอ่ะชัดมากโอ้โหบางกอก
อ่ามาต่อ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 
ชิงช้าสวรรค์
เอ้ยจะเออ
ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศโรซ่า
ปลาแมคคาเรล
บะหมี่ญี่ปุ่นฮาจิบังราเมน
โห
เสียงพี่พันธ์วะ
แรกๆเลยอ่ะ
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมจากโกแฮ
ฟังแต่สปอนเซอร์ แต่แต่
ฟิล์มกรองแสงจาก
โอ้มึงให้กูฟังตั้งแต่นี้เลยเหรอ
โอ้ย พิธีกรจะพูดป่ะถ้าพิธีกรถ้าพิธีกร
เออพูดอีก
พูดพูด
พูดผ่านนะ
นะ
พูดพูดพูด
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศึกครั้งสำคัญแห่งปี
เนี่ย
หรอ
กับการแข่งขัน
แล้วมัน อะไรอะมันก็ไม่ได้เต็มนี่
เอาแต่แชมป์
พูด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 
พูดใช่ไหมข้าม
เอาเอาแสดงเลย
สี่คิ้วสุสานคนช้ำ
เอานะเอา ถูกต้อง
ไอ้ดอก เดี๋ยวก่อนเพลงไม่มาเลยกู
วาย
แม่เพราะว่า
รู้แล้วเหรอ
voice over เนี่ยมันเป็นต้นคลิปไว้ดูย้อนหลังเว้ยคือคลิปย้อนหลังอันเนี้ยชิงช้าสวรรค์เขาไม่ลงแล้วมันถึงเวิร์กพอยต์มันไม่ลงแล้วมันต้องเป็นคนดูดคลิปมาลง
กูไปเล่นแล้วอีเหี้ย อีชิบหาย
แล้วแล้วปกติอะเพลงอื่นอะมันจะเป็นแบบว่าเข้าเพลงเลยคนที่ดูดคลิปอะแต่คลิปเนี้ยคนดูดอะแม่งดูดมาหมดเว้ยดูดหัวมันมาด้วยกูดูทุกวันเลยเนี่ย
เออ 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 นี่ไง มึง intro ขึ้นมาแค่นั้นรู้เลย
หลังบ้านฉันมีที่ดิน
อ่ะปิดตาค่ะเมื่อกี้เท่าไหร่
ยังไง
เก
เก้า
แต่ง้งานกับคุณหลวง
า
แปด
เออแปด
สาม
เตอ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  มนต์รักลูกทุ่ง
มนต์รักลูกทุ่ง
ไม่ใช่
บุพเพสันนิวาส
เฮ้ยมึงบะไม่ใช่
โรงเรียนบุพเพสันนิวาส
ไม่ใช่
บุพเพสร้างสรรค์
ไม่ใช่
โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย
พระปฐมถูก
โอ้
เพลง
จำปาคืนถิ่น
ไม่ใช่
ไม่ใช่
สาวน้อยนา
หน้า
สาวบ้าน
นวล
นวล
แพน
รักอ่ะ
อ่าลองให้ลูกให้ลูกลองให้ลูก
เอาปะ
สาวสาวบ้านแพนสาวเพชรบ้านแพนสาวน้อยบ้านแพน
บ้านเพนบ้านเพนอะไร ไม่ใช่
สาว
สาวพันแพอะไรวะ
บ้านเพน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 
บ้านแพนคอยรัก
มันมีคอยคอยอะไร
บ้านแพนคอยท่า
คอยอะไรคอยบ้าน
บ้านแพน
คอยรักพ่อแทน
ไม่ใช่คอยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดที่บ้านเพน
คอยเธอที่บ้านแพน
ไม่ใช่เธอ
คอยรักที่บ้านแพง
คอยรักที่บ้านแทน
ไม่ใช่คอยคอยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดที่บ้านเพน
คอยพี่คอยพี่
อ่ะถูกต้อง
โรงเรียนใช่ไหมโรงเรียนใช่ไหม
ปะพระโรงเรียนถูกพระปฐมวิทยา
โรงเรียนไปแล้ว อีปอกเอ้ย
ถูกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเป็นเท่าไหร่สิบเก้า
เก้า
เสียงดังเวอร์
สี่
อุ้ย
อะไรรักเหรอ
ไม่ใช่
อุ้ยยากอ่ะ
คนคุณละคนละกูเนี่ย เมืองคง ใช่ป่ะ
เมืองคงถูก
เมืองคงเหรอ
ใช่
เพลงอะไรพามา เพลงอะไรชื่อเพลงอะไรวะ
ที่บางกอกอ่ะอะไรสักอย่างอ่ะ รอพี่ที่บางรอพี่ที่บ้านนอก
ไม่ใช่ใบให้อ่าเป็นหนังเป็นละคร
ขวัญเรียม
อ่าขวัญเรียกมัน
เรียมสะอื้น
ถูกต้อง
เกิน
ไม่อีดอกมึงก็ไม่เลือกเพลงที่
ใครใครตอบเมืองคอนใครตอบใครตอบเมืองคอน
เมืองโค้ง
กูกูบอกเมืองคง
เมืองคงอ่ะถูกได้สองสิบเก้าหก
มันแล้วสองอัน
ดอกแค่แพ้อยู่ดี
อีไปโดนลงโทษอยู่ดีค่ะ
ลงโทษ
ยังไงคะ
ตบมันคุณแม่
ขาโชว์
พักก่อน
ฉีกขาโชว์ขอเพลงหนึ่งนางเสือดาว
อ่ะ เออเออเสือดาวเมื่อกี้ไง
ฉีกขาโชว์
อยู่ตรงนี้
ไม่มึงไม่ได้แล้วหนีพัง
ถ้ารักอะ มาก็เห็นไหมมันเข้าเพลงเลยมันมีไอเพลงนั้นเพลงเดียวแหละที่มัน
ไปค่ะ
นี่ เติร์ดเติร์ด เติร์ดเติร์ดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เออไปกับเจ๊โบเจ๊โบ
นี่ ไอ้วงมันไม่กลมอ่ะลูก เดี๋ยวเราเอามา
บอกไม่กลมบอกไม่กลม
เอาไป
เออ อย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ย เติร์ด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 เห็นไหม
เออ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 
เห็นไหม เติร์ดเติร์ด
เออ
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 หันมานี่เออ